ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับ168พยากรณ์แฟนเพจนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมาพยากรณ์นะครับ สัญลักษณ์นะครับ ในส่วนของเส้นชีวิตละ ที่มีเส้นนะครับวิ่งขึ้นตรงเนินพฤหัสนะครับ หรือเนินคุณธรรมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นนะครับในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ ก็จุดกำเนิดนะครับอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ เส้นชีวิตของเราจะลากลงมานะครับ จนถึงโคนนะครับโคนมือนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตที่ดีนะครับ จะต้องไม่ขาดนะครับหรือไม่เป็นเกาะนะครับก็จะถือว่าดีนะครับ ดีก็คือไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ แต่ว่าทีนี้ เส้นดีหรือไม่ดีนะครับก็จะมีอีกนัยยะหนึ่งนะครับก็คือ จะต้องไม่ขาดนะครับไม่ขาดหรือไม่เป็นเกาะนะครับ เส้นชีวิตก็จะถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ ลักษณะ ยกตัวอย่างในส่วนของเส้นลายมือนะครับที่ขาด ก่อนอื่นนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับจนถึงสิ้นสุดนะครับ อายุอยู่ที่60นะครับ60 ปีนะครับแต่ลักษณะ อีกตำราหนึ่งนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่จุดกำเนิดจนถึงสิ้นสุด อายุอยู่ที่70นะครับวันนี้ก็เลยจะมาบอกว่าในส่วนของกลางฝ่ามือเนี่ยตรงกลางนะครับของเส้นชีวิตนะครับ ก็อายุประมาณ30นะครับถึง35นะครับซึ่งลักษณะนี้นะครับจุดนี้ถ้าสมมติว่าเส้นไม่ต่อหรือขาดนะครับ ก็จะบอกว่า ช่วงชีวิตเราอาจจะมีอุปสรรคนะครับหรือ เกิดอุบัติเหตุนะครับกับชีวิตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นชีวิตที่ไม่ดีนะครับ อีกนัยยะหนึ่งนะครับในส่วนของเส้นชีวิตนะครับหากเป็นเกาะนะครับตรงกลาง นะครับเป็นเกาะ ตรงกลางฝ่ามือนะครับตรงกลางของเส้นชีวิตนะครับอันนี้ก็จะพยากรณ์ว่า เจ้าของชีวิตนะครับ อาจจะมีโรคภัยนะครับเข้ามาเบียดเบียน ไม่ว่าจะเป็นกรวยไตนะครับหรือระบบขับสายระบบขับถ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นวันนี้นะครับที่จะมาพยากรณ์นะครับก็จะมีเส้นนะครับจากเส้นชีวิตนี่แหละเส้นชีวิตของท่านนะครับ วิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นตัว V นะครับตรง บริเวณเนินพฤหัสนะครับลักษณะแบบนี้นะครับที่เกิดขึ้น แบบนี้นะครับ เนินพฤหัสนะครับบางตำราก็จะเป็นบอกว่าเป็น เนินคุณธรรมนะครับหรือชีวิตรุ่งเรืองนะครับรุ่งโรจน์นะครับ ซึ่งลักษณะนะครับการพยากรณ์นะครับก็จะมีหลายแบบนะครับ1นะครับก็คือบุคคลคนนั้นนะครับก็จะมีคุณธรรม นะครับสูงนะครับ2ก็คือจิตใจนะครับของบุคคลคนนั้นนะครับก็จะโอบอ้อมอารีนะครับ3นะครับก็จะมีศาสตร์เรื่องของความรู้นะครับ ก็จะเป็นบุคคลที่มีความรู้นะครับ อยู่ในตัวนะครับสามารถแล้วก็เผยแพร่ ความรู้ให้กับผู้อื่นนะครับ ข้อที่4นะครับก็จะเป็นบุคคลนะครับที่มี ความมุ่งมั่นนะครับ จะทำอะไรก็จะมีความมุ่งมั่นสูงนะครับ ข้อที่5นะครับก็จะเป็นบุคคลนะครับที่ทะเยอทะยานนะครับสูง ทะเยอทะยานในที่นี้หมายถึงเป็นบุคคลที่พัฒนาตัวเองนะครับ เพื่อที่จะให้พบกับความก้าวหน้านะครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อที่6นะครับ บุคคลคนนี้นะครับเกิดมานะครับฐานะอาจจะไม่ดีนะครับ อาจจะยากจนด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า สามารถที่จะผลักดันตัวเองนะครับ ให้ ชีวิตนะครับ ขึ้นสู่จุดสูงสุดได้นะครับ แล้วก็ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็บุคคลคนนั้นนะครับ ก็จะมีความสำเร็จนะครับ ความสำเร็จแล้วก็ความร่ำรวยนะครับต่อมานะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะครับ บุคคลหรือเจ้าของลายมือนี่ก็จะเหนื่อยเหนื่อยนิดนึงนะครับ แต่ผลสุดท้ายนะครับ ความสำเร็จก็จะมานะครับ ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความร่ำรวยนะครับ แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆนะครับที่ได้มานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นบุคคลที่มีความสุขด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ในส่วนของเส้นนะครับชีวิตที่วิ่ง ขึ้นนะครับ ตรงเนินพฤหัสแล้วก็ แตกออกลักษณะเป็นเหมือนตัว V นะครับ ก็จะทำให้บุคคลคนนั้นนะครับ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็มีทรัพย์สินสมบูรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ